ชีวิตจะแย่จริงก็ต่อเมื่อคุณยอมเลื่อนไหลตามความคิดเร็วๆตราบใดยังไม่ขาดสติ ตราบนั้นยังไม่ใช่เวลาตกต่ำจริง ช่วงชีวิตที่เหมือนล่วงหล่นดำดิ่งลงสู่ที่ต่ำ ทุกอย่างฉุดกระชากลากถูกันลงเหวไม่มีแรงลากขึ้นสูงเลย ทั้งคนทั้งเหตุการณ์คล้ายรวมหัวเล่นงานคุณแบบไม่ยอมให้พักหายใจ ในห้วงเวลาแห่งความงงงันเหมือนโลกทั้งใบผิดหมด และไม่เหลือทางเดินที่ถูกไว้ให้เดินเลย คุณจะไปหาความถูกต้องมาจากไหนได้ เมื่อตกไปอยู่ในห้องมืดโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว คนที่ชีวิตเป็นทุกข์มากกว่าเป็นสุข จะรู้สึกถึงความอึดอัดที่ค้างแน่นอยู่ในอก ความอึดอัดนั้นกดดันให้อยากหาทางระบายออก และวิธีพยายามระบายออกของคนส่วนใหญ่ก็คือหาแพะรับบาป ส่วนลึกหวังจะลากคนผิดสักคนมาลงโทษ ด้วยข้อหาที่ว่า ทำชีวิตฉันให้มีอันต้องทุกข์ทรมานปานนั้น แนวคิดในการจัดการกับบรรดาแพะรับบาป คือปล่อยไว้ไม่ได้ต้องด่า เมื่อรู้จักและเข้าใจพระพุทธศาสนา เราจะไม่อยากด่าใคร ไม่อยากหาแพะมาบูชายัญ ในเมื่อความจริงถูกเปิดเผยโดยพระพุทธเจ้าแล้วว่าที่แต่ละคนอยู่สบายหรือเดือดเนื้อร้อนใจ ได้ดีหรือตกยาก มีชีวิตที่หยาบหรือประณีต ก็เป็นไปตามกรรมที่ทำมาทั้งสิ้น คนอื่นทั่วทั้งโลกเป็นเพียงเครื่องกระทบให้เราสะดุ้งสะเทือน หรือไม่ก็เป็นแรงกดดันให้เราทนไม่ไหว ต้องลุกขึ้นก่อกรรมโต้ตอบโลกกัน ถ้าเหตุการณ์เลวร้ายลงถึงที่สุดแล้วคุณยังมีธรรมะ ก็จะไม่รู้สึกมืดมน หรือถึงมืดมนลงบ้าง ก็เหมือนไขแสงเองได้ในไม่ช้า แม้เมื่อเศร้าได้ ธรรมะในใจก็จะส่องให้เห็นว่า เดี๋ยวก็คลายเศร้าได้ เมื่อโกรธได้ ธรรมะในใจ ก็จะส่องให้เห็นว่า เดี๋ยวก็หายโกรธได้ ธรรมะที่แท้ มีหน้าที่ฉายความจริงให้รู้ว่า มืดได้ก็สว่างได้ ตกได้ก็ขึ้นได้ แม้ในความรู้สึกเหมือนไม่เหลืออะไรเลย ธรรมะก็อยู่เป็นเพื่อน และบอกกับคุณว่า คุณยังมีสิทธิ์เหลือจิตที่ประกอบด้วยสติ คุณจะพบว่า สติเป็นของสูงในชีวิต ตราบใดยังไม่ขาดสติ ตราบนั้น ยังไม่ใช่เวลาตกต่ำจริงๆจังๆแต่อย่างใด ชีวิตจะแย่จริงๆก็ต่อเมื่อคุณยอมเลื่อนไหลตามความคิดเลวๆไม่ว่าความคิดเลวๆนั้นจะผุดจากภายในหรือโดนกระทบจากภายนอก เมื่อธรรมะช่วยประคองไม่ให้ทำผิดคิดพลาดได้ ไม่ช้าไม่นานต่อมาคุณจะพบว่า ตัวเองค่อยๆอยู่ท่ามกลางทางออกของปัญหา ซึ่งแต่เดิมอาจมองไม่เห็นเลยสักทางเดียว เพราะจิตมัวแต่หม่นมืดด้วยเมฆหมอกแห่งความโง่เขลา เนื้อหาส่วนหนึ่งจากหนังสือ7วิธีตายอย่างสบายใจโดยดังตฤณ อ่านทั้งหมดได้ฟรีที่เว็บไซต์ดังตฤณ .com หรือฟังเสียงอ่านทั้งฉบับซึ่งชมรมผลดีจัดทำไว้แล้วนะครับ ดูได้จาก playlist ไฟล์รวมเสียงโจโฉทั้งฉบับ